คุณรู้ไหม คนที่กลัวความเงียบมากที่สุด มักเป็นคนที่ไม่เคยได้ยินเสียงของตัวเองเลยสักครั้งในชีวิต สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน เช้านี้กับ Daily Boost Podcast Podcast แห่งการพัฒนาตัวเอง และเพิ่มมุมมองการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงความเงียบคือครูที่ดีที่สุดของชีวิต หลายคนเข้าใจผิดว่าความเงียบคือช่องว่าง หรือความว่างเปล่า แต่จริงๆ แล้วความเงียบคือพื้นที่อันทรงพลังที่เราไม่ค่อยได้ใช้มันเลย เพราะในทุกวันเราถูกดึงด้วยสิ่งเร้าไม่รู้จบ เสียงแจ้งเตือนที่เด้งขึ้นมาตลอด เสียงงานที่รอให้ทำ เสียงเปรียบเทียบในโซเชียล เสียงความกังวลในใจที่วนไปมาเหมือนเครื่องจักร และในความวุ่นวายนั้น คุณสังเกตไหมว่าเราหลงลืมตัวเองไปทีละนิด เรารู้ว่าคนอื่นอยากให้เราเป็นอะไร แต่กลับไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรจริง ๆ กันแน่ ความเงียบจึงไม่ใช่สิ่งที่เราควรหนี แต่คือสิ่งที่เราควรกลับไปหา เพราะเมื่อคุณยอมให้ตัวเองนั่งนิ่งแม้แค่หนึ่งนาที คุณจะได้ยินเสียงบางอย่างที่หายไปนานมากแล้ว เสียงความชัดเจน เสียงเหตุผล เสียงความสนุก และเสียงที่บอกว่า นี่แหละตัวเรา ความเงียบไม่เคยเถียงกับคุณ ไม่เคยตัดสินคุณ ไม่เคยลดคุณค่าในตัวคุณ มันแค่รอให้คุณหันกลับมาฟังเท่านั้นเอง
คุณรู้ไหม คนส่วนใหญ่ไม่ได้กลัวความเงียบ แต่กลัวความจริงที่ความเงียบจะทำให้เราได้ยิน เพราะเมื่อไม่มีเสียงรบกวน ไม่มีงานต้องตอบ ไม่มีคนต้องเอาใจ ไม่มีโซเชียลให้ไถหนีปัญหา เราเหลือแค่ตัวเองและความจริงในหัวที่เราเลี่ยงมาตลอด แต่ในความจริงนั้นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการเติบโต วันนี้ลองให้ผมพาคุณค่อยๆเดินเข้าไปในโรงเรียนแห่งความเงียบ ที่ซึ่งไม่ต้องมีครู ไม่ต้องมีโต๊ะเรียน ไม่ต้องมีหนังสือ มีเพียงคุณกับใจของคุณเอง และนั่นล่ะ คือห้องเรียนที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตของมนุษย์ทุกคน ถ้าถามว่าทำไมความเงียบถึงเป็นครูที่ดีที่สุด ผมอยากให้คุณลองจินตนาการภาพนี้ ลองคิดถึงนักกีฬาระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นโนวัคโยโควิช ไมเคิลจอร์แดน หรือโคบีไบรอัน พวกเขาซ้อมอย่างหนัก แต่สิ่งที่ทำให้ฝีมือพุ่งกระโดดจริง ๆ ไม่ใช่การซ้อมตอนมีเสียงเชียร์ ไม่ใช่ตอนมีโค้ชตะโกน แต่เป็นช่วงเงียบๆ ตอนทุกคนกลับบ้านไปแล้ว ที่เหลือแค่เสียงลมหายใจของตัวเอง เสียงรองเท้ากระทบพื้น และจิตที่จดจ่ออยู่กับเสี้ยววินาทีเล็กๆ ของความก้าวหน้า ในความเงียบนั้น เขาได้ยินข้อผิดพลาดของตัวเองชัดขึ้น เห็นช่องโหว่เล็กที่สุดที่ไม่เคยเห็นตอนเสียงดัง และเข้าใจว่าต้องทำอะไรเพื่อพัฒนาตัวเองจริง ๆ คนระดับโลกทุกคนเรียนรู้จากความเงียบ ไม่ใช่เพราะเขารักความว่างเปล่า แต่เพราะความเงียบทำให้เขาเห็นตัวเองชัดที่สุด ชีวิตของคุณก็เหมือนกัน เวลาที่คุณนั่งอยู่บนรถเมล์แต่เลือกรอเวลานิ่ง ๆ เพื่อคิดถึงชีวิต เวลาที่คุณเดินอยู่คนเดียวตอนเช้า โดยไม่เปิดเพลง ไม่เปิดโทรศัพท์ เวลาที่คุณอาบน้ำแล้วจู่ๆไอเดียดีที่สุดของวันก็ผุดขึ้นมา ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นเพราะความเงียบ เปิดพื้นที่ให้คิดที่ซ่อนอยู่ได้โผล่ขึ้นมา ข้อมูลวิ่งอยู่ในหัวเราตลอดวัน แต่ถ้าเสียงในชีวิตดังเกินไป ความคิดดีๆ ก็เหมือนเมล็ดพืชที่ไม่มีดินจะงอก ความเงียบจึงเป็นเหมือนผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ ที่เปิดให้ความคิด แรงบันดาลใจ และความจริงในใจเราเติบโตขึ้น และคุณสังเกตไหม ความเงียบทำให้ปัญหาที่คิดว่าใหญ่โต เล็กลงอย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนเวลาคุณก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวคุณจะเห็นทั้งภาพรวม เห็นตัวเอง เห็นสถานการณ์ เห็นว่าหลายอย่างจริง ๆ ไม่ได้แย่เท่าที่คุณจินตนาการไว้ตอนใจวุ่นวาย ความเงียบเหมือนน้ำที่ใส เมื่อเราปล่อยให้น้ำหยุดนิ่ง เศษตะกอนจะค่อยๆตกลง ในใจของเราก็เหมือนกัน เมื่อเสียงภายนอกเงียบลง อารมณ์ที่ฟุ้งตลอดวันจะตกตะกอนได้ และสิ่งที่ลอยขึ้นมาชัดที่สุด คือเหตุผลและความรู้สึกจริง ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง มีผู้บริหารระดับสูงในซิลิคอนวัลเลย์หลายคน เขานัดการนั่งเงียบทุกวันเหมือนตารางการประชุม บางคนเพียงแค่นั่งบนพื้นห้องทำงาน สิบ นาที ไม่หยิบโทรศัพท์ ไม่เขียนโน้ต ไม่ทำอะไรเลย แค่อยู่กับตัวเอง เขาบอกว่า สิบ นาทีนั้นสร้างผลลัพธ์มากกว่าการประชุมหนึ่งชั่วโมง เพราะมันทำให้เขาเห็นชัดว่า งานไหนสำคัญจริง งานไหนควรปล่อย อะไรที่ตัวเองทำเพราะความกลัว อะไรที่ทำเพราะแรงกดดันของคนอื่น ความเงียบสอนให้เขาจัดลำดับชีวิตได้ดีกว่าคำแนะนำจากใครทุกคน ผมอยากให้คุณลองตั้งคำถามนี้กับตัวเองตอนอยู่ในความเงียบ ว่า ถ้าวันนี้ไม่มีใครคาดหวังอะไรจากฉันเลย ฉันยังอยากทำในสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ไหมคำตอบของคำถามนี้มักจะเปลี่ยนชีวิตผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วน เพราะมันคือคำตอบที่เรามักไม่ได้ยินตอนชีวิตเสียงดัง ความเงียบคือครูที่ดีที่สุด เพราะมันไม่เคยโกหกเรา มันไม่เคยเอาอกเอาใจเรา มันไม่เคยปกป้องเราจากความจริง และไม่เคยยัดเยียดความคิดใครให้เราเชื่อ มันแค่ทำหน้าที่เปิดไฟในห้องมืด ให้เราเห็นชีวิตของตัวเองชัดขึ้นเท่านั้นเอง
คุณรู้ไหมครับ ความเงียบไม่ได้ทำหน้าที่แค่เปิดเผยความจริงในใจ แต่มันยังเป็นพื้นที่ที่ความแข็งแรงภายในของคุณ ถูกสร้างขึ้นทีละเล็กทีละน้อย แบบที่คุณอาจไม่เคยรู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะในความเงียบ คุณไม่ได้เพียงแค่คิด แต่คุณฟื้นฟู คุณซ่อมแซม คุณเติบโต และคุณกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง
หลายคนคิดว่าการพัฒนาตัวเองคือการวิ่งไปข้างหน้าให้เร็วที่สุด ทำให้มากที่สุด เรียนรู้เยอะที่สุด เติมเนื้อหาเข้าหัวเยอะที่สุด แต่ความจริงคือ การเติบโตเกิดขึ้นในช่วงเงียบมากกว่าช่วงเร่งรีบเสมอ ลองคิดถึงธรรมชาติสิ เมล็ดพืชเติบโตในความมืดใต้ดิน ดอกไม้บานในความนิ่งของอากาศยามเช้า แม่น้ำสงบก่อนเกิดกระแสน้ำใหญ่ มนุษย์ก็เหมือนกัน เราต้องมีพื้นที่เงียบๆเพื่อให้รากของชีวิตแข็งแรง ยิ่งภายในแข็งแรงเท่าไหร่ เรายิ่งสู้กับพายุภายนอกได้มากเท่านั้น แต่ถ้าข้างในสั่นคลอน เสียงภายนอกแค่เสียงเดียวก็ทำให้เราหลุดโฟกัสได้แล้ว ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าจอห์น เขาเป็นคนธรรมดา ทำงานบริษัทเดิมมาเกือบสิบปี งานก็โอเค เงินเดือนก็ดี แต่ข้างในรู้สึกว่างเปล่ามาตลอด วันหนึ่งเขาตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า ฉันไม่รู้แล้วว่าชีวิตกำลังไปทางไหน เขาไม่ได้เศร้า ไม่ได้ล้มเหลว ไม่ได้เจอปัญหาอะไรใหญ่โต แต่เขาสับสน แบบที่คนจำนวนมากรู้สึกอยู่ทุกวันนี้ เขาได้ตัดสินใจทำสิ่งที่เรียบง่ายมาก คือตื่นเช้ากว่าเดิม ยี่สิบ นาที แล้วนั่งเงียบๆ พร้อมกาแฟหนึ่งแก้ว ไม่เปิดโทรศัพท์ ไม่อ่านข่าว ไม่ฟังเพลง วันแรก เขารู้สึกกระอักกระอ่วน มันเงียบเกินไป วันที่สอง เขาเริ่มได้ยินเสียงจิตใจที่เขาลืมไป วันที่สาม เขาเริ่มแยกออกว่าอะไรคือความต้องการจริงๆของตัวเอง หนึ่งเดือนผ่านไป เขากลายเป็นคนที่รู้ชัดเสียยิ่งกว่าตอนพยายามหาคำตอบมาทั้งชีวิต เขาไม่ได้ลาออก ไม่ได้เปลี่ยนอาชีพ แต่เขาจัดลำดับชีวิตใหม่ รู้ว่าต้องโฟกัสอะไร ต้องหยุดอะไร ต้องฟื้นฟูอะไร ทั้งหมดนั้นเริ่มต้นจาก ยี่สิบ นาทีที่เงียบที่สุดของวัน ความเงียบยังมีพลังอีกอย่างที่สำคัญมากคือ มันทำให้เสียงในหัวของเราไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป คุณเคยไหม เวลานั่งอยู่เงียบๆ แล้วความคิดบางอย่างมันกระแทกเข้ามา สิ่งที่คุณเสียใจ สิ่งที่คุณผิดพลาด สิ่งที่คุณทำไม่ดีพอ ความกลัวอนาคต ความกังวลที่ไม่เคยพูดกับใคร มันเหมือนเสียงที่เราอยากปิด แต่ปิดเท่าไหร่ก็ไม่หาย แต่ความเงียบนี่แหละ คือพื้นที่เดียวที่ทำให้เสียงเหล่านั้นเบาลงได้จริง เพราะเวลาที่เราอยู่กับความเงียบ เราจะเริ่มแยกออกว่าอะไรคือความจริง อะไรคือความกลัว อะไรคือจินตนาการ อะไรคือปมเก่า อะไรคือสิ่งที่ต้องปล่อยไป ในความเงียบความคิดที่รุนแรงที่สุด จะกลายเป็นเพียงความคิด ไม่ใช่ความจริงของชีวิตเราแล้ว นี่แหละคือเหตุผลที่หลายคนบอกว่า ช่วงเวลาที่เงียบที่สุดในวัน เป็นเวลาที่หัวใจปลอดภัยที่สุด ยิ่งไปกว่านั้น ความเงียบมีพลังในการคมชัดความรู้สึกแบบน่าเหลือเชื่อ เมื่อไม่มีเสียงรบกวน เราจะรู้เลยว่า เรารักอะไรจริง เราฝืนอะไรอยู่ เราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้เราก้าวหน้า หรือดึงเราไว้ งานไหนเติมพลังให้เรา งานไหนกำลังกินพลังชีวิตเรา ความฝันไหนเป็นของเรา และความฝันไหนเป็นของคนอื่นที่เราหลงคิดว่าเป็นของตัวเอง ขนาดความสุขเล็กๆ ที่เรามองข้ามทั้งวัน ในความเงียบมันกลับชัดเจนและมีค่าขึ้นมาอย่างประหลาด ผมอยากให้คุณลองนึกถึงช่วงชีวิตที่คุณตัดสินใจสำคัญที่สุด คุณตัดสินใจในวันที่วุ่นวาย หรือวันที่ใจสงบ เกือบทุกคำตอบคือวันที่ใจนิ่ง เพราะในความนิ่งนั้น เรามีความกล้าหาญมากขึ้น มีตรรกะมากขึ้น และฟังเสียงตัวเองได้ชัดขึ้น บางคนพบคำตอบชีวิตตอนนั่งริมทะเลคนเดียว บางคนเจอเป้าหมายตอนเดินไปทำงานโดยไม่ฟังอะไรเลย บางคนรู้ว่าควรยุติความสัมพันธ์ตอนอยู่ในห้องที่เงียบที่สุด บางคนตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ ตอนนั่งเงียบๆบนเตียงตอนตีห้า ความเงียบให้คำตอบที่คนอื่นให้เราไม่ได้ และสุดท้ายผมอยากบอกคุณว่า ความเงียบไม่ใช่สิ่งหรูหราที่ต้องหาเวลาเยอะๆถึงจะทำได้ มันเริ่มต้นจากเพียง สามสิบ วินาที หนึ่ง นาที หรือการหยุดหายใจลึกๆหนึ่งครั้ง เพราะความเงียบไม่ใช่สถานที่ แต่คือภาวะของใจที่กลับมาหาตัวเอง และเมื่อใจกลับบ้านได้ ทุกอย่างในชีวิตจะเข้าที่มากกว่าที่คุณคิดหลายเท่า
ถ้า part ที่ผ่านมาเราได้พูดถึงพลังของความเงียบในฐานะพื้นที่ภายใน part นี้ผมอยากพาคุณไปสู่สิ่งที่ลึกกว่านั้น คือความเงียบในมุมที่ช่วยให้คุณเข้าใจโลก และเข้าใจผู้คนได้ชัดขึ้น เพราะความเงียบไม่ใช่แค่ครูที่ดีสำหรับตัวเราเท่านั้น แต่ยังเป็นครูที่ดีที่สุดสำหรับความสัมพันธ์ของเรากับคนทุกคนในชีวิต คุณเคยสังเกตไหมว่า การพูดไม่ยาก แต่การฟังนั้นโคตรยาก และสิ่งที่ยากกว่าการฟังคือการฟังด้วยความเงียบในใจ เวลาที่ใครสักคนพูดกับเรา ในหัวเรามักไม่ได้เงียบเลย เรากำลังคิดว่าจะตอบยังไง จะปกป้องตัวเองยังไง จะอธิบายยังไง จะเถียงยังไง จะหาทางชนะในบทสนทนายังไง หรือหนักกว่านั้น เราฟังเพียงเพื่อรอพูด ไม่ใช่เพื่อเข้าใจ แต่ในความเงียบที่แท้จริง ในใจที่นิ่ง เราไม่ต้องรีบตอบ เราไม่ต้องรีบแก้ เราไม่ต้องพิสูจน์อะไร เราแค่อยู่กับคำของเขาตรงนั้นด้วยใจที่เปิดกว้าง ด้วยพื้นที่ว่างที่ให้เขาได้เป็นตัวเขาเอง ไม่ใช่พื้นที่ที่ถูกเราตัดสิน นั่นแหละ คือของขวัญที่มนุษย์ให้กันได้ยากที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด ผมอยากให้คุณลองนึกถึงคนที่คุณสบายใจจะพูดคุยด้วยที่สุด เขาเป็นคนพูดเก่ง หรือเป็นคนที่ฟังอย่างเงียบเก่ง คนที่เราทำให้รู้สึกปลอดภัยที่สุด คือคนที่ไม่ได้พูดเยอะ แต่มีภาวะสงบในใจพอที่จะอยู่กับเรา โดยไม่คาดหวังอะไร ไม่เร่ง ไม่ตัดบท ไม่ตัดสิน แต่เปิดพื้นที่ให้เราค่อยๆเล่าออกมา บางทีเขาอาจพูดแค่ สาม ประโยคตลอด หนึ่ง ชั่วโมง แต่เรากลับรู้สึกว่า เขาเข้าใจเรามากที่สุด นี่แหละ พลังของความเงียบที่ส่งผลต่อความสัมพันธ์มนุษย์โดยตรง และยิ่งไปกว่านั้น ความเงียบยังเป็นทั้งเกราะป้องกันและดาบที่คมที่สุดในสถานการณ์ขัดแย้งคำว่าดาบไม่ได้หมายถึงทำร้ายใคร แต่หมายถึงความชัดเจนที่เปลี่ยนเกมต่างหาก เวลาโกรธ เวลาโดนกระตุ้น เวลาเจออะไรที่แรงมาก เสียงแรกในหัวเรามักเป็นเสียงของอารมณ์ เสียงที่อยากตอบกลับทันที อยากชนะ อยากสะใจ อยากให้เขารู้ว่าเราไม่ยอม แต่คุณสังเกตไหมว่าคำพูดที่ทำร้ายคนมากที่สุดในชีวิตเรา มักเกิดจากช่วงวินาทีที่ใจไม่เงียบ ในทางกลับกัน หลายครั้ง แค่ความเงียบเพียง สาม วินาที หายใจลึกหนึ่งครั้ง โอเคกับการไม่ต้องตอบกลับทันที มันสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของทั้งเหตุการณ์ได้ จากระเบิดกลายเป็นบทสนทนาสงบ จากการทะเลาะแรงกลายเป็นการเข้าใจ จากความร้อนกลายเป็นเหตุผล ผู้นำที่ทรงพลังที่สุดในโลกนี้ มักเป็นคนที่ใช้ความเงียบก่อนการตอบทุกครั้ง มีคำกล่าวหนึ่งของสตีฟ จ็อบส์ที่ผมชอบมาก เขาบอกว่า ถ้าคุณอยากเข้าใจใครสักคนจริง ๆ คุณต้องเงียบให้มากพอที่จะได้ยินสิ่งที่เขายังไม่พูด ฟังดูเรียบง่าย แต่ลึกจนเปลี่ยนความสัมพันธ์หลาย ๆ อย่างในชีวิตคุณได้จริง เพราะคนเราส่วนใหญ่ไม่ต้องการคำแนะนำ เขาต้องการพื้นที่ปลอดภัย ที่ซึ่งเขาจะเป็นตัวเองได้โดยไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องเก็บอารมณ์ ไม่ต้องปลอมตัว และไม่ถูกตัดสิน ความเงียบนี่แหละคือพื้นที่นั้น อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ความเงียบทำให้เราเห็นว่าความคิดของเราไม่ใช่เรา เวลาคนตำหนิเรา เรามักตอบกลับตามสัญชาตญาณ เวลาถูกหักหน้า เรามักโต้ทันที เวลารู้สึกผิด เรามักซ้ำตัวเองโดยไม่คิด เวลามีเรื่องไม่เข้าใจ เราคิดไปเองก่อนเสมอ แล้วความคิดที่ไม่ได้ผ่านความเงียบมักจะผิดเกินครึ่ง ความเงียบทำให้เราหยุด แยก แล้วมองว่าความคิดนี้มันจริงไหม หรือมันแค่เสียงอารมณ์กำลังดัง พอเห็นแบบนี้ ความคิดร้ายๆจะเริ่มสลาย ความคิดที่ดีจะเริ่มชัด และตัวตนของเราจะเริ่มสงบขึ้นแบบที่ไม่ต้องฝืน สุดท้าย ผมอยากฝากสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่เคยรู้ ความเงียบทำให้เรารักคนอื่นได้ดีขึ้น เพราะมันทำให้เรากลับมารักตัวเองได้ก่อน ถ้าข้างในเราวุ่นวาย เราจะเผลอระบายใส่คนอื่น เผลอคาดหวัง เผลอจับผิด เผลอหาความหมายจากคำพูดคนอื่นทุกคำ แต่ถ้าข้างในเรานิ่ง เราไม่ต้องดึงความสุขจากใคร เราไม่ต้องเอาตัวเองไปผูกกับอารมณ์ของคนอื่น เรารักได้อย่างเบาสบาย และอยู่ต่อหน้าคนที่เรารักได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ความเงียบไม่ได้ทำให้เราเป็นคนเก็บตัว แต่มันทำให้เราเป็นคนมั่นคง ที่เข้าไปในทุกความสัมพันธ์ด้วยหัวใจที่เต็ม ไม่ใช่หัวใจที่พร่อง
คุณรู้ไหม ความเงียบคือของขวัญที่โลกนี้มอบให้เรามาตั้งแต่เกิด แต่เราเพิ่งเริ่มเข้าใจคุณค่าของมัน ตอนชีวิตเราเริ่มเสียงดังเกินไป และ part สุดท้ายนี้ ผมอยากจะไม่เพียงอธิบาย แต่จะพาคุณเชิญชวน ให้คุณเริ่มต้นใช้พลังของความเงียบตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรอวันไหน ไม่ต้องรอให้ชีวิตวุ่นวายน้อยลง ไม่ต้องรอเวลาเหมาะสม เพราะเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือตอนนี้ ลองจินตนาการดูนะ พรุ่งนี้เช้าก่อนคุณหยิบโทรศัพท์ ก่อนคุณเปิดโซเชียล ก่อนคุณเช็คงาน ก่อนทุกภาระดึงคุณออกจากตัวเอง คุณนั่งนิ่ง ๆ แค่หนึ่งนาที เพียงหนึ่งนาทีที่ไม่มีสิ่งเร้าภายนอก ไม่มีการไหลออกของพลัง ไม่มีการพยายามเป็นใคร คุณแค่อยู่กับตัวเอง คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าโลกทั้งใบช้าลง หัวใจเบาลง ความคิดชัดขึ้น ความกลัวเงียบลง และความจริงในใจเริ่มดังขึ้นมาแบบที่คุณไม่เคยได้ยินมานานมากแล้ว ไม่ใช่คำตอบทั้งหมดจะโผล่มาในวันแรก แต่คุณจะเริ่มรู้ว่าข้างในคุณเป็นพลังงานที่มีชีวิต พลังงานที่พร้อมพาคุณไปข้างหน้า แค่คุณต้องหยุดเพื่อฟังมันให้ได้ก่อน ความเงียบยังเป็นเหมือนกระจก ที่สะท้อนให้คุณเห็นว่า คุณเหนื่อยแค่ไหน คุณฝืนอะไรอยู่ คุณวิ่งตามอะไรที่ไม่ใช่ตัวเอง หรือคุณกำลังทิ้งสิ่งสำคัญบางอย่างไว้ข้างหลัง เราทุกคนยุ่งกับมีชีวิตอยู่ แต่มีไม่กี่คนที่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติจริง ๆ และความเงียบเนี่ยแหละ เป็นประตูแรกที่พาเรากลับไปสู่การใช้ชีวิตแบบนั้น ผมอยากให้วันนี้คุณลองให้พื้นที่เล็กที่สุดแก่ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นตอนเดินไปเข้าห้องน้ำ ตอนรอเครื่องชงกาแฟ ตอนนั่งบนรถ ตอนอาบน้ำ ตอนนั่งอยู่ในลิฟต์ แค่หนึ่งนาทีที่ตั้งใจเงียบ ใจคุณจะเริ่มกลับบ้านของมัน และเมื่อใจกลับบ้านได้ ชีวิตที่เหลือทั้งวันจะต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ผมขอฝากสามคำถามที่อยากให้คุณเก็บไปคิดด้วยความเงียบของคุณคืนนี้ อะไรคือสิ่งที่ฉันรู้ว่าต้องทำแต่ฉันกำลังหลีกเลี่ยงอยู่ สิ่งไหนในชีวิตที่ฉันกำลังฝืนจนเกินไป ถ้าพรุ่งนี้ฉันเริ่มต้นจากความเงียบหนึ่งนาที ชีวิตฉันจะเปลี่ยนยังไง คำถามพวกนี้ไม่ต้องรีบหาคำตอบ เพราะความเงียบจะค่อยๆ เอาคำตอบพวกนั้นมาวางไว้ตรงหน้าคุณเอง เมื่อคุณพร้อม และสุดท้ายผมอยากให้คุณจำไว้ว่า ความเงียบไม่เคยพรากอะไรจากคุณ มันมีแต่จะคืนทุกอย่างที่คุณทำหล่นหายระหว่างทาง ความสงบ ความชัดเจน ความมั่นคง inner ความคิดสร้างสรรค์ ความรักที่ไม่ฝืน ทั้งหมดเกิดขึ้นได้ในความเงียบที่คุณอนุญาตให้เกิดขึ้นในใจ ขอให้ความเงียบเป็นครูที่คอยนำทางคุณ และขอให้คุณได้พบเสียงสำคัญที่สุดในชีวิต เสียงของตัวเอง ถ้าคุณชอบพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ ในการพัฒนาตัวเองและสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ